แมวเหมียวมีพัสดุมาครับน้องเหมียวรับไว้ให้แล้ว วันนี้พัสดุมาส่งใน เวลาใกล้ค่ำเนาะ ใกล้ค่ำแล้วครับ ได้รับพัสดุไว้สองกล่องน้องเหมียวรับเลยรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ สองกล่อง ส่งมาจากคุณโยมสุธาทิพย์ ชุนหวรากร สุธาทิพย์ชุนหวรากรเนาะส่งมาถึงหลวงปู่เกียรติที่จิตโตพุทธสถานพระคงชัยตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าหงส์ลำปางจำนวน สองกล่องด้วยกันเนาะเดี๋ยวแกะดูนะลูกนะเดี๋ยวเนาะ แกะดูนะครับ มีรูปขนม ก็เป็นอาหาร น้องเหมียวเนาะอาหารน้องเหมียวปลาซาดีน ในเยลลี่นะ ซาดีนในเยลลี่ครับ อาหารเปียกซาดีนในเยลลี่จำนวนกี่เท่าไหร่ลูก จำนวน 1 2 3 5 15 20กระป๋องนะ จำนวน20กระป๋อง21 22 21กระป๋อง น่าผิดประมาณนู้น ครับเป็นอาหารน้องเหมียวอาหารเปียกเนาะแล้วเดี๋ยวอีกกล่องนึงลูกกล่องลงมาลูกกล่องนึงลูก โอ้เหมียวไม่เอาลงให้โอเลย ครับกล่องนี้เป็นอะไรเอ่ย กล่องนี้ก็เป็นอาหาร น้องเหมียวเหมือนกันครับ เดี๋ยวลูกเบี้ยวผมก็ดูหน่อย เป็นอาหารเม็ดสลับน้องเหมียว อาหารเม็ดสลับน้องเหมียวครับ อาหารเม็ดสลับน้องเหมียวมีหลากหลายเลยเนาะ หลากหลายเลยครับ เขาก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมสุธาทิพย์ พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ ก็มีอาหารน้องเหมียวหลากหลายเลยเนาะขออนุโมทนาสาธุขอบคุณ โยมสุธาทิพย์เนาะ ขออนุโมทนาสาธุน้องเหมียว มีอาหารกินแล้วลูกมีอาหารเล็กๆมีอาหาร สำหรับเหมียวอายุ1 ปีขึ้นไป มีอาหารน้องเหมียวเล็กด้วยลูกเนาะอาหารเหมียวเล็กก็มีครับขออนุโมทนาสาธุ ขอบคุณนี้จบทุกเรื่องปรารถนาทุกประการเธอนะมีเหมียว มีเหมียวกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวนี้ไว้กูจัดไว้ ในมื้ออื่นๆนะลูกนะ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง